ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในหน้ากิจกรรมใหม่นะครับ Glory of Golden Player นะครับนะ ก็กิจนี้นะครับสุ่มแบบรูปแบบเพื่อจะเอาดาวนะครับ ดาวไปแลกตรงนี้เนาะใช้ ครั้งแรกอันนี้ใช้2ใช้5แล้วก็ใช้10นะครับ แล้วก็รางวัลผู้จัดการแลกได้บวก8เยอะอยู่นะแล้วก็พวก top 50 top 30 ปีแคปนะ ประมาณนี้แล้วกันนะเราจะวันนี้เรา5,000พอนะครับเอาใบนี้พอ ดูก่อนถ้ามันคุ้มเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันเลย 5,000 ตรงนะครับ ไปแลกเลย มาได้93บวก6บวก8อันนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่า แล้วก็ปีแคป top 30บวก5นะ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มเลยดีกว่าเปิดประเดิม200ไหมเนี่ยอันนี้ต้องเปิดประเดิมด้วย200ไหมเนี่ย เรียกว่าไม่ต้องมาเดี๋ยว20ดวงบวกใช่ไหมโอเค200ก่อนเลยแล้วกันนะ จะได้20ดวงขึ้นใช่ไหมถ้าไม่ถึงนี่คือก็เจ๊งใช่ไหม ไปเปิดประเดิม200ไปเลยแล้วกัน1 2 3ไป28ได้ไหมได้อยู่นะ28ได้95บวกไอ้นี่บวก5บวก7ปะหรือบวก3บวก7วะมา9ใบเลยเดี๋ยวกดทีละ20แล้วกันครับ นี่ได้6เฮ้ยมันก็ได้เยอะอยู่นะ3มั่ง6มั่ง4อะไรประมาณนี้40บวก เฮ้ย อะไรกันแน่วะ อันนี้ได้8เฮ้ยได้อยู่ รู้สึกว่ามันหมดไวแปลกๆนะ ดาวได้มา64ดาวแล้ว ดาวกันบอลชัดๆมันเป็นดาวของไอ้นี่ไงดาวแชมเปี้ยนกับดาวซุปแชมป์ไงตรงเนี้ย มันเหมือนอยู่นะ80อันนี้สุดท้ายแล้วโอ้โหอันนี้ได้ดาวเดียว ดาวเดียวอีก3ดาว ไปหมดแล้วโอ้โหดาวเดียวทั้งหมด79ดวงเอ้ย79ดาวดวงดาว3โอเคมา82ดวง เดี๋ยวอันไหนก่อนนะ มันจะมีใช้ครั้งนี้น่าจะดีที่สุดแล้วเนาะ ครั้งละ10อ่ะลอง3ครั้งไปดูก่อนให้ได้ ICON มากับ92บวก8อะไรเงี้ยน่าจะโอเคอยู่ กดไป1ที30บวก8 30บวก3 2,000 ล้าน เจ๊งบอกว่าเนี่ยกดที30ครับนี่ครับ อีก1ที รู้สึกว่า มันจะยังไงก็ไม่รู้นะ หมดแล้วนะเหลืออีก10ดวงสุดท้ายใช้10 2ครั้งนี้หรอ เฮ้ย70บวก5มา หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน7ดวงแล้วสุ่ม5ไปอันหนึ่ง96บวก5บวก7มันเป็นการ์ดลุ้นซะส่วนใหญ่ไงอันนี้เหลือ2พอดีก็ไปทีหนึ่ง70บวก3มานี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าได้อะไรบ้างนะไปดูกัน โอเคครับผมรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดการ์ดตังกันว่าได้เท่าไหร่มันจะคุ้มบ่ตังมันก็เหมือนจะไม่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเปิดไป 500M อันนี้ได้ 9,900 เลยนะ 10,000M เลยนะนี้ 2,000 แล้วก็ 4,000 ประมาณนี้นะครับ แคป103 2ใบ ไปเลยใบนี้ มันก็เป็นปีไลท์โกดินเอาไว้อะไรตีบวก103มานี้ มาครับใบนี้ลุ้น ICON มีเชลซีด้วยไป103ไม่มาหรอกจริงยาก EBS นั่นไงประตูด้วย พาทิซิโอ70บวก3ไม่ต้องคัดหรอกเปิดเลย เดซายี่100เท่าไหร่วะ105เองเหรอโอ้โห อะไรตีบวกเหมือนกันตัวนี้ มาท็อป30 2ใบไปเลยเปิดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ได้มาก็เป็นแค่107ถ้าได้ตัวท็อปมาโอ้โหประตูด้วยนั่นไง107นอยเออร์ ข้ามเลยกู 5,000 เลยนะเนม่าก็ 5,000 มึงเอา อะไรตีบวกอ่ะ มาครับ93บวก3ถึงบวก7โอ้โหเลทอย่างกว้างเลยถ้าบวก7มาก็คุ้มมันนะ ไปกดไป MC โหเบอร์30ไปนานินโญ่เลย ไปวะนะไม่ใช่ด้วย ข้ามให้ไวเลยแบบนั้นรู้เลยมาที่95บวก5ถึงบวก7นะครับมีอยู่16ใบเดี๋ยว10ใบแม่งเลย ไป ปีท็อปมาแบบ ปังๆบวก7เนี่ย เฮ้ยปีแคป โอ้โหเบอร์22ดานิโลเปเรล่า เท่าไหร่อ่ะบวก7หรือเปล่าเฮ้ย110นะ 16,000เฮ้ยพอได้อยู่ใบนี้ ก็ไม่ถือว่าขี้เล่นะ นานี่บวก7 4,000เฮ้ยก็ได้นะจะว่าไป 16,000นี่ก็ได้อยู่ ถ้าแบบการ์ดแบบนี้นะ ไปต่อเลย6ใบ ไปครับผม เอามาแบบนี้อีกดิ LH โอ้โห ลูกากูอ่ะ LH บวก7แพงปะ 2,000 ปี <laughs> โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว บาโวโอ้โห ประมาณนี้ครับผมนะ96บวก5ถึงบวก7เดี๋ยวขอเบิ้ลเลยแล้วกันนะ มัน2ใบนะเอาบวก7ปีเทพๆมาหน่อย ไป มา แพงๆหน่อยดิเฮ้ย BUE ว่ะ ใครวะ เยอรมัน กุนโดกันบวก7ปะ บวก7ก็ได้บวก7ก็แพงอยู่นะเนี่ย stat มัน100บวก5มัน102บวก7ก็น่าจะได้อยู่ไงโอ้โหให้บวก5 2ตัวเลย96บวก5ถึงบวก7ใบนี้ไปเลยบวก5มันก็ไม่ค่อยดีต้องบวก7อะใบเนี้ย BOE ด้วยโอ้โห ใครวะนะเวลติบวก7ป่ะ อ้าได้บวก7อยู่นะ 6,000 ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ 6,000เวลติ108มาที่93บวก6ถึงบวก8ครับใบนี้ บวก8เท่านั้น ไปเลยไม่ต้องรอ มันจะคุ้มมันก็มาเองแหละ MC ด้วยโอ้โหเบอร์19โอ้โหประเทศอะไรอะ บวก8ป่ะนะเฮ้ยบวก8เลยนะ 6,000 ล้านยังไงวะเอ็มเบมบ้าอะไรตีบวกนี่มาตัวนี้ เออบวก8ก็จริงนะแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ เปิดนี้ไปก่อน เพื่อของดีจะมา เก่งนะพี่ตัวนี้ใช่หรอ เฮ้ยโรนลโดบวก50,000 ล้าน ว้าว เฮ้ยเปิดการ์ดอะไรไม่รู้โดบวก5มาเว้ย มาครับ top 100ปีแคปบวก5ตัวใช้งานกุลิตเฟอร์ดินานเงี้ยเอามาเผื่อหน่อยเบคแฮม วิดิตก็ได้ ตัวใช้งานมันเยอะปีนี้กดไปเลยสิ มาหน่อยดิ top 100โอ้โหพี่เดฟนี่ว่าอัฟริกต้ารู้เลยพันข้อมือมาเนี่ย พี่เดฟเท่าไหร่วะเนี่ย 8,500 นะก็พอได้นะครับ พี่เดฟ มาครับปีแคป70บวก5ไปเลย ล็อกบาร์คานโตน่าวีดิตเบคโอ้โหใช้ได้ทุกตัว ไป ฝั่งซอนอย่างเดียว ซอนก็มีแล้วแต่ก็ ใครวะนี่โอ้โหเวลอนเฮ้ยไม่ใช่โอซานิติ111 28,000ครับผม ก็ได้นะแต่น่าจะเป็นอะไรตีบวกตัวนี้ น่าจะขายไม่ออก นะครับซานิติสวยอยู่ มาครับ top 50บวก5ปีแคป ไปเลย กดเลยครับผม FIFA Addict โอ้โหเฮ้ย โซเลสปะ โอ้หลุยโซเลสว่ะ ขายได้นะเนี่ย 22,000ขายได้อยู่ตัวนี้ครับหลุยโซเลส ถือว่าได้ครับถือว่าได้ น้องบ่าวหลุยโซเลสมาน้องบ่าว <laughs> มาครับผมปีแคปท็อป30+5นะครับคุณลิดเฟอร์ดินานเลวานอะไรพวกนี้ ด็อกบาซอนโอ้โหมันเก่งๆหลายตัวแล้วบัลลัก เอ็ดเวดคือแบบใช้ได้หมดอะ ตัวเก่งๆที่แบบใช้ได้จะมีเยอะอยู่ ตีวาได้โอเคมา หน่อย คุณลิดมาจะได้ขาย 50,000 ล้านจริงๆแล้วได้เอาเป็นกำไรเลย ไปเลยครับผม มา นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วไงเทียโก้ซิวาเป็นยังไงเล่า110ขายได้เลยใส่เมื่อกี้มา <laughs> นั่นไง โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปราคากันว่าได้เท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับผมคิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดได้ประมาณนี้เลยนะ โตเลสเทียโกซิวาซาเนติอะไรพวกนี้นะครับรวมๆนักเตะที่เราเปิดได้นะครับได้มาทั้งหมด 144,540 ล้านนะครับเติม 5,000 140,000 ก็พอได้ แล้วก็ตังค์หักลบจากที่มีอยู่นะครับได้อีกประมาณ 17,067 ล้านรวมๆได้มาทั้งหมด 161,607 ล้านครับผม ก็ มันก็ ตังค์มันโอเคนะแต่ดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ตรงที่แบบ มันได้ตัวไม่ค่อยนี่มากอะดิ น่าจะขายได้เป็นพวกตัวพวกนี้น่าจะขายได้ด้านล่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจนี้นะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามรบกวนฝากกดกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.